วัดโพธิ์เตี้ย เป็นวัดเก่าแก่ อายุราว 463 ปี สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น เป็นวัดของชาวลาวหลวงพระบางที่อพยพมาอยู่ในอาณาจักรไทยในปลายสมัยกรุงธนบุรี วัดแห่งนี้มีพระอุโบสถและพระธาตุที่สร้างด้วยปูนขาวที่ใช้เคี้ยวหมาก สร้างโดยสล่าชาวคูลัวหรือลัวะ จากเมืองเงินเมืองคำ แขวงไชยบุรี ประเทศลาว ปัจจุบันวัดโพธิ์เตี้ยตั้งอยู่บ้านสองคอน หมู่ 3 ตำบลสองคอน อำเภอฟากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์ วัดแห่งนี้อาจกล่าวได้ว่าเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในอำเภอฟากท่า และเป็นโบสถ์หลังแรกทางตอนเหนือของจังหวัดอุตรดิตถ์ ภายในพระอุโบสถนั้นยังมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่สามองค์ ซึ่งสร้างมาจากปูนขาวเคี้ยวหมากเช่นเดียวกัน ภายหลังพระวุฒินันท์ ธีรปัญโญ ลูกหลานชาวบ้านสองคอน ได้อัญเชิญพระธาตุสาวกของพระพุทธเจ้าจากประเทศเมียนมา มาประดิษฐานในพระอุโบสถ เพื่อให้ชาวบ้านได้สักการะกราบไหว้